สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับกองทัพปากีสถานปะทะกับนักรบกลุ่มติดอาวุธในหลายพื้นที่ของจังหวัดบาโลจิสถานส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า100ศพทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายกลุ่มติดอาวุธขณะที่พลเรือนนั้นถูกสังหาร18รายผู้สื่อข่าวรายงานข่าวนะครับว่ากองทัพปากีสถานเปิดเผยว่ามีสมาชิกกลุ่มติดอาวุธเสียชีวิตอย่างน้อย92ศพจากการสู้รบกับกองกำลังความมั่นคงในหลายเมืองทั่วจังหวัดบาโลจิสถานทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศในวันที่31มกราคม2569แถลงการของกองทัพระบุว่ามีเจ้าหน้าที่ความมั่นคงเสียชีวิต15นายในระหว่างการปฏิบัติการกวาดล้างในขณะที่กลุ่มติดอาวุธพุ่งเป้าโจมตีพลเรือนหลายพื้นที่ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย18รายซึ่งรวมถึงสตรีและเด็กด้วยเหตุโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นเพียง1วันหลังจากที่กองทัพปากีสถานระบุว่าสังหารกลุ่มติดอาวุธไป41รายในการบุกจู่โจมแยกกันหลายจุดในบาโลจิสถานซึ่งเป็นสถานที่มีพรมแดนติดกับอิหร่านและอัฟกานิสถานและเผชิญกับความพยายามแบ่งแยกดินแดนมานานหลายสิบปีขณะที่กองทัพปลดปล่อยบาโลจิสถานซึ่งเป็นกลุ่มแบ่งแยกดินแดนที่ถูกทางการสั่งแบนออกมาอ้างตัวเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการโจมตีหลายจุดโดยระบุว่าเป็นการลงมือพร้อมกันทั่วทั้งจังหวัดนอกจากนี้กองทัพปลดปล่อยบาโลจิสถานยังอ้างว่าได้สังหารเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของปากีสถานไป84รายและปฏิบัติการดำเนินต่อไปนานถึง15ชั่วโมงด้านสำนักงานประชาสัมพันธ์ของกองทัพปากีสถานระบุว่าการโจมตีดังกล่าวดำเนินโดยกลุ่มติดอาวุธที่ได้รับการสนับสนุนจากอินเดียและกองกำลังความมั่นคงสามารถขัดขวางความพยายามที่จะเข้าครองเมืองหรือว่าสถานที่ยุทธศาสตร์สำคัญต่างๆเอาไว้ได้รายงานข่าวกรองยืนยันอย่างชัดเจนนะครับว่าการโจมตีเหล่านี้ถูกวางแผนและสั่งการโดยหัวหน้ากลุ่มก่อการร้ายที่ปฏิบัติการจากนอกปากีสถานซึ่งมีการติดต่อสื่อสารกันโดยตรงกับกลุ่มผู้ก่อเหตุตลอดช่วงเวลาที่เกิดเหตุรายงานยังระบุด้วยว่ามีการเปิดฉากโจมตีหลายพื้นที่ได้แก่เกสตามัสตุงนอสกีดันบันดินคารันปันกูตุมกวาดาและปาสนีทางด้านโมชินนากรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของปากีสถานออกมาประณามการโจมตีและชื่นชมกองกำลังความมั่นคงที่สามารถตอบโต้การโจมตีได้สำเร็จโดยระบุในแถลงการนะครับว่าเจ้าหน้าที่ได้สังหารกลุ่มติดอาวุธไปหลายสิบรายด้วยกันความเคลื่อนไหวนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับนี่เป็นความรุนแรงภายในปากีสถานที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ความรุนแรงก่อนหน้านี้เกิดขึ้นมาหลายครั้งนะครับแล้วก็เป็นการต่อสู้กันระหว่างอำนาจรัฐกับทางด้านกลุ่มติดอาวุธนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารที่ช่อง THaUpdate นำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง THaUpdate นะครับในทุกๆวันผมจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกนะครับให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันเข้ามาแล้วคุณผู้ชมก็ยังสามารถสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับเพียงแค่เดือนละ100บาทเท่านั้นเองนะครับหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันวันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ครับ